ใส่เสื้อทีมชาติขวัญใจมหาชนด้วยจะรอดไหมเนาะสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แฟนๆช่องเทพบอลกันด้วยนะครับกลับมาเจอเจอกันกับเบนเทพบอลแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ในหน้าช่องเทพบอลทุกๆวันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับเบนคนนี้คนดีคนเดิมนะครับยูโรช่วงนี้ก็เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับดุเดือดเผ็ดมันกันสุดๆเลยนะครับวันนี้รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมีอีกสองคู่ด้วยกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ในหน้าช่องที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันก็จะมองที่โคปาอเมริกานะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ในหน้าช่องกับเบนซ์ที่นำมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี วันละสามคู่ที่น่าเชียร์ก็ฝากเหมือนเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วยและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะประชาสัมพันธ์สำหรับพี่ท่านใดที่นะครับรักในกีฬาฟุตบอลสำหรับพี่ท่านใดที่คอเดียวกันนะครับคอนี้คอเดียวกันนะครับก็อยากจะให้เปิดอกเปิดใจนะครับมาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลนะครับเข้ามาดูบรรยากาศดีๆในหมู่บ้านกันได้ว่าจุกจุกอิ่มอิ่มมันเป็นยังไงนะครับง่ายนิดเดียว add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง การันตีความสดชื่นนะครับนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่นำบอลสดสุดจัดๆนะครับในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเบนซ์จะปักหมุดไว้ให้นะครับคลิกที่ลิงก์ไปดูผลงานที่เบนซ์จัดวางให้ในกลุ่มได้เลยว่ามันฟินมันจุกกันขนาดไหนนะครับอ่ะไม่รอช้านะครับวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนมิถุนายนวันอาทิตย์ที่ร้อนแรงนะครับอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดี๋ยวจัดกันแบบสุกๆส่งท้ายเดือนมิถุนากันเลยนะครับหน้าช่องวันนี้สามคู่ชิ้นหน้าเชียร์เรามองที่คู่แรกกันก่อนเลยคิกออฟเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ทีมชาติขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเจอเจอกับทางสโลวาเกียก็ต้องบอกว่าทีมชาติอังกฤษนะครับเข้าเข้ามาในรอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยการเป็นแชมป์กลุ่ม สี่ นะครับมี ห้า แต้มชนะ หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอ สอง เกมส่วนทางสโลวาเกียเข้ามาเข้ามาเป็นลำดับ สาม ที่ดีที่สุดในกลุ่ม E นะครับกลุ่ม E ก็จะประกอบไปด้วยโรมาเนียเบลเยียมสโลวาเกียและก็ยูเครนนะครับจะเป็นโรมาเนียเบลเยียมแล้วก็สโลวาเกียที่ผ่านเข้ามาในรอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมแล้วก็ทีมที่ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังจะเป็นยูเครนเพราะว่ากลุ่ม E คะแนนเท่ากันหมดเลยคือ สี่ คะแนนแต่ว่าลูกได้เสียสโลวาเกียดูดีกว่าเลยเข้ามาเป็นลำดับสามเรามามองนะครับกับโจทย์วันนี้เปิดมาให้ทีมชาติอังกฤษเปิดมาใน เก้าสิบ นาทีต้องเผด็จศึกนะครับผม ใน เก้าสิบ นาทีทีมชาติอังกฤษวันนี้ต้องเผด็จศึกไม่พอนะครับก็ต้องทำสกอร์ห่างถึงสองลูกค่อยจะเฮเต็มๆทำหนึ่งลูกไม่เพียงพอสำหรับทีมชาติอังกฤษต้องทำสองลูกนะครับค่อยจะเฮเต็มๆก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากแน่ๆนะครับเจอสโลวาเกียก็ตามจริงแต่ว่าในสามนัดแรกที่ผ่านมานะครับผมโดนตำหนินะครับเซาเกตโดนตำหนิตั้งแต่นัดแรกที่ชนะเซอร์เบียนัดที่สองที่เสมอแล้วก็นัดที่สามที่เสมอก็โดนตำหนิทุกนัดเลยเพราะว่าสตาร์ดังๆในทีมถ้าเทียบจากทางคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมที่เกเรตเซาเกตเรียกมาก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่สตาร์ล้นทีมนะครับดีกี นักเตะที่ดีที่สุดในแต่ละลีกดาวซันโวของบุนเดสลีการองเท้าทองคำห้าลีก ห้าลีกใหญ่ในยุโรปอย่างเฮลิเคนจูดนะครับฟิลโฟเดนบูโยซาก้าอย่างนี้คือมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเซาเกตก็ไม่สนนะครับคือทีมแบบนี้มักจะไปรอบลึกๆได้ไกลนะเออสังเกตดีไหมนะครับเรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันหน่อยนะครับ head to head ที่เจอเจอกันนะครับผมย้อนกลับไปนัดล่าสุดในเวิลด์คัพกลางปีที่เจอเจอกันในปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นอังกฤษที่ชนะอาชนะสโลวาเกียมาได้สองประตูต่อหนึ่ง หกเกมหลังสุดที่เจอกันอังกฤษชนะไปถึง ห้า เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม ค่อนข้างที่จะขี่ทางสโลวาเกียแบบยับยับเลยใน head to head ที่เจอเจอกัน กับผลงานช่วงรอบแบ่งกลุ่มของอังกฤษชนะ หนึ่ง และก็เสมอ สอง ส่วนทางสโลวาเกียนะครับเข้ามาเป็นลำดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเก็บมาได้ สี่ แต้มนะครับเป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกม คู่นี้เชื่อว่าก็จะเป็นทีมชาติอังกฤษแหละครับที่จะผ่านเข้าไปในรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ เพราะถ้าเกมมันอึดอัดอึดอัดนะครับที่เด็ดที่ขาดของทีมชาติอังกฤษก็มีเยอะกว่าสโลวาเกียเยอะแต่ว่าด้วยโจทย์ที่เปิดมามองว่า เก้าสิบ นาทีไม่น่าจะทำสกอร์ห่างถึง สอง ลูกได้ คู่แรกเบนซ์แนะนำเลือกเชียร์ที่สโลวาเกียถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ที่ทีมชาติอังกฤษเปิดมาเชียร์ที่สโลวาเกียเป็นคู่แรกมองกันต่อนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าเชียร์ที่น่ามองในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายในยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับอีกหนึ่งคู่คิกออฟเวลาตีสองตรงเลยกระทิงดุสเปนจะเจอเจอกับทางจอร์เจียนะครับเรามามองจากโจทย์กันเลยดีกว่าโจทย์วันนี้เปิดมาให้สเปนต้องบังคับชนะเผด็จศึกใน เก้าสิบ นาทียังไม่พอแต่ต้องทำสกอร์ห่างถึง สอง ลูกค่อยจะได้เฮทำสกอร์ห่างถึง สอง ลูกได้เฮก็ตามจริงแต่ได้เฮแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นถ้าสเปนอยากเฮเต็มเสียงต้องทำสกอร์ห่างถึง สาม ลูกค่อยจะเฮเต็มเสียงสำหรับสเปนเจอจอร์เจียวันนี้นะครับสเปนก็ตามที่เบนบอกเลยว่าเป็นทีมที่ร้อนแรงแบบสุดๆนะครับรอบน็อกเอาท์อ่ารอบรอบแบ่งกลุ่มนะครับรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาก็เข้าเป็นแชมป์กลุ่มของกลุ่ม บี เก็บ เก้า คะแนนเต็มเลยชนะรวดมาทั้ง สาม เกมเลยส่วนจอร์เจียนะครับเข้ามาเป็นลำดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ หนึ่ง เกมนะครับเกมนัดล่าสุดก็พลิกล็อกชนะโปรตุเกสสองประตูต่อศูนย์ได้สำหรับทางจอร์เจียเรามามองจาก head to head ที่เจอเจอกันหน่อยนะครับว่าเจอเจอกันมากี่ครั้งแล้วนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นทาง ในรายการยูโรรอบคัดเลือกอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเป็นทางสเปนที่ตบมาลาบคาบเลยทั้งไปทั้งกลับเลยในบ้านจอร์เจียสเปนบุกไปตบมาในยูโรรอบคัดเลือกเจ็ดประตูต่อหนึ่งในบ้านสเปนก็กดมายับเลยชนะจอร์เจียสามประตูต่อหนึ่ง head to head ที่เจอเจอกันสเปนขี่จอร์เจียแบบยับยับเลยกับผลงานโดยภาพรวมก็เป็นสเปนที่ดูโดดเด่นกว่าเป็นสเปนที่ดูดีกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณภาพทีมไม่ว่าจะเป็นผลงานและฟอร์มการเล่นในรอบ แบ่งกลุ่มที่ผ่านมาที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากนัดแรกก็อัดโครเอเชียไป สามศูนย์ นัดที่สองชนะอิตาลีแบบว่าอิตาลีสู้ไม่ได้เลยหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วปิดจ็อบจบในรอบแบ่งกลุ่มชนะแอลเบเนียหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางจอร์เจียเป็นน้องใหม่ในยูโรรอบน็อกเอาท์หรือนอกอ่าเป็นเป็นน้องใหม่ในยูโรรอบสุดท้ายแบบนี้นะครับเข้ามาถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นกำไรแบบสุดๆแล้วนะครับในสามเกมรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการชนะหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมและก็แพ้หนึ่งเกมนะครับเกมเปิดสนาม แพ้ให้กับตุรกีสามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมที่สองเสมอกับสาธารณรัฐเช็กมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเกมที่เซอร์ไพรส์คือการพลิกล็อกชนะโปรตุเกสมาสองประตูต่อศูนย์นะครับทำผลงานได้ตามเป้าคือผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้วันนี้ด้วยกระแสด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ต้องยกให้ทีมกระทิงดุสเปนนะครับมีคุณภาพทีมที่ดีกว่าอะไรทีมที่ดีกว่าแต่เชื่อว่าวันนี้สเปนมองว่าในเก้าสิบนาทีจะถึงสองลูกไหมสองลูกเบนซ์มองว่าสกอร์ห่างถึงครับคู่นี้แนะนำเลือกเชียร์สเปนได้เลย Head to Head ดูดีกว่าขี่แบบยับยับด้วยรวมไปถึงคุณภาพนักเตะก็ดูโดดเด่นกว่าคู่ที่สองที่น่าเชียร์เบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติสเปนสวยจัดจัดท้ายคู่ที่สามฟุตบอลคู่ที่สามที่น่าเชียร์ในหน้าช่องเบนซ์ขอขยับไปที่โคปาอเมริกานะครับผมรอบเวลา เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับในกลุ่ม C ระหว่างเม็กซิโกเจอเจอกับเอกวาดอร์นะครับคู่นี้เปิดโจทย์มาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเปิดโจทย์มาเสมอไหนเสมอกันนะครับมามองจากทั้งสองเกมที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเม็กซิโกนะครับสองเกมที่ผ่านมาชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมเกมที่แพ้อ่าเกมที่ชนะคือชนะจาเมกา หนึ่งศูนย์ แล้วนัดล่าสุดนะครับอ่าพ่ายให้กับเวเนซุเอลามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ถือว่าพลิกล็อกกันสุดๆเลยว่าได้ส่วนทางเอกวาดอร์นะครับผมชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมเหมือนกันเกมเปิดทัวร์นาเมนต์แพ้ให้กับเวเนซุเอลามาสองประตูต่อหนึ่งมามืดจัดๆเลยเวเนซุเอลาในโคปาอเมริกาปีนี้และก็นัดล่าสุดชนะจาเมกามาสามประตูต่อหนึ่งเกมคู่นี้เบนซ์มองว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีคุณภาพนักเตะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน head to head ที่เจอเจอกันก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง เสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ในบ้านเม็กซิโกเกมคู่นี้นะครับถ้าจะให้เลือกเชียร์นะเบนซ์มองว่าเม็กซิโกมีคุณภาพทีมที่ดูสม่ำเสมอกว่าเอกวาดอร์มากคู่นี้นะครับเลือกเชียร์ที่เม็กซิโกจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับอ่า ถ้าจะมองแบบว่า soft ๆหน่อยก็ยกหยวนกันไปเสมอ แต่ถ้าให้เลือกฝั่งใดจะชนะเบนซ์มองว่าคุณภาพเม็กซิโกดูโดดเด่นกว่า นี่คือ สาม คู่ที่น่าเชียร์ในหน้าช่องประจำวันนี้ ยูโร สอง คู่นะครับ คู่แรกแนะนำให้เลือกเชียร์ที่สโลวาเกีย ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ที่ทีมชาติอังกฤษเปิดมา และคู่ที่ สอง แนะนำเลือกเชียร์ที่ทีมชาติสเปนได้เลย ปิดท้ายโคปาอเมริกานะครับเลือกเชียร์ที่เม็กซิโกสวยจัดๆเลยนะครับนี่คือ สาม คู่ที่น่าเชียร์ขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว